สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกทุกท่าน มาพบกันอีกแล้วนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า คู่ต่อสู้พร้อมบวกนะครับ ก็อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์นะครับ สามารถโหลดฟรีได้ทาง Play Store นะครับ ก็จับคู่มาเจอกับท่าน ประหยัดนะครับ เป็นเซียนหมากเหนือเทวะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ คะแนน โอ้โห ค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ อ่ะ คู่ต่อสู้เดินม้ามาแบบนี้ก็แทงไล่ไปนะครับ นะครับ คู่ต่อสู้จะทำอย่างไรต่อ ถอยม้าไปแล้วก็ ดันเบี้ยขึ้นไปครับนะครับ ก็เดินหมากแบบนี้ก็ยังงงๆเหมือนกันนะครับ จะเป็นรูปร่างแบบไหนครับ อ่ะ ก็อย่าเพิ่งไปสนใจอะไรนะครับ ก็ขึ้นตามรูปหมากของเรานะครับ ก็ยกม้าขึ้นไปในตำแหน่งของม้าซ้ายคู่ต่อสู้แทงเบี้ยในตำแหน่งนี้ขึ้นมานะครับ ก็ ยังไม่ทิ่มสูงนะครับ เรือด้านหลังเราขาดอยู่นะครับ เสริมโคนขึ้นไปนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้กินใช้โคนกินเลยนะครับ แทงเบี้ยริมเข้ามาก็ปักโคนขึ้นไปนะครับ แบบนี้ก็หลบเรือนะครับ support โคนนะครับ ก่อนนะครับ คู่ต่อสู้ เปิดทางด้านปีกแบบนี้ขึ้นมาก็เบี้ยริมครับ เบี้ยริม เรือของสีขาวนะครับ ขาดอยู่นะครับ หลบไปแล้วนะครับ <coughs> หลบไปแล้วก็ตีเบี้ยคู่ครับนะครับ เราจะเป็นฝ่ายเลือกได้นะครับ ว่าจะกินหรือจะทิ่มนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ขึ้นมาขึ้นไปครับนะครับ เสริมมาขึ้นไป นะครับ ในตำแหน่งของม้าโยงซ้ายนะครับ คู่ต่อสู้จะทำยังไงระเบิดเบี้ยขึ้นมานะครับ เบี้ยคู่กลางกระดานนะครับ เบี้ยคู่แบบนี้ก็ น่าจะฝังสูงนะครับ ในตำแหน่งนี้ ฝังสูงปิดศึกทางด้านปีกซ้ายนะครับ เราได้เบี้ยสูงในตำแหน่งของเบี้ยสูงสะกดทับนะครับ ทางฝั่งซ้ายนะครับ โอเค ทางฝั่งซ้ายนี่ก็ปลอดภัยแล้วครับ ปลอดภัยก็เดี๋ยวเราก็จะเก็บขุนนะครับ เข้าวังนอกนะครับ ตำแหน่งของใต้ม้าซ้ายนะครับ ก็ต้องมาดูกันครับว่าคู่ต่อสู้จะแปรแปรกระบวนยังไงนะครับ ขยับขุน เราก็เก็บขุนเหมือนกันนะครับ อ๋อ เจ้าขุนมาขึ้นตรงกันนะครับ จังหวะนี้ยกมายกมาไปจับกินเบี้ยได้ไหม จับกินเบี้ยเขาก็เอาขุนขึ้นมาผูกนะครับกินกินเบี้ยตัดนะครับเปิดคลองเรือทางด้านปีกขวาก่อนดีกว่า แล้วก็นำนำเรือไปกดเบี้ยนะครับ ถ้าเราไปกดกินโคนโคนก็จะมาไล่เรานะครับเรือเราจะเสียจังหวะนะครับ โอ้โห เม็ดก้าวร้าวนะครับ หัวหมูทะลวงฟันนะครับขึ้นมาด้านบนเลยนะครับสู่แนวรบนะครับ เอาไงดีนะครับ ขึ้นมาแบบนี้คู่ต่อสู้พร้อมบวกนะครับ เราก็พร้อมบวกเหมือนกันครับต่างคนต่างบวกก็บวกขึ้นไปครับแต่เราเอาเบี้ยไปบวกนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบนิดนึงนะครับเปรียบ ได้เปรียบสักมากนะครับ คู่ต่อสู้จะเอาไงต่อ โอ้โหพร้อมบวกจริงๆนะครับเพราะว่าคู่ต่อสู้ดันโคนขึ้นมานะครับสู่แนวรบนะครับ ถ้าเรากิน เขาอาจจะกินเบี้ยกินก็ได้ เอาอย่างนี้แล้วกันยกม้าไปจับกินเบี้ย เอาเรือมากด เรือมาเรือมากดก็ยังไกลหัวใจนะครับ สองจิตสองใจนะครับ ยกม้าขึ้นไปโจมตีเลยไหม คุณเขาผูก ยังก่อนนะครับเสริมคนก็เป็นด้านปีกขวาครับ ขอดูจังหวะอีกนิดนึงนะครับ ว่าสีขาวจะเดินอะไรนะครับ ก็ถ้าเราระเบิดเบี้ยใส่เม็ดเข้าไปอีกตัวหนึ่งได้ไหม ขึ้นขุนแบบนี้เรายกม้าไปจับกินเบี้ยเลยครับ อ่ะคู่ต่อสู้ก็เรือเชื่อมถึงกันเหมือนกันครับเราจะกินเบี้ยนะและรุกคาดกินเรือนะครับอ้าว ไม่ผูกเบี้ยกินปักเข้าไปหนึ่งดอกกินรุกครับ แล้วก็กินเรือนะครับกินเรือรุกเข้าไปหนึ่งดอกครับ นะครับโอ้โหคู่ต่อสู้กินไวมากครับพร้อมบวกกับเราหน้าดูนะครับ บวกแต่เรามีบวกนะครับ ได้เบี้ยมาแล้วก็ เอาไงต่อ กินเข้าไปครับกินเม็ดเข้าไป คู่ต่อสู้ใช้เบี้ยกินนะครับเป็นเบี้ยซ้อนนะครับ อืม แปลกๆอยู่นะไม่เป็นไรครับยกม้านะครับยกม้าไป ที่ตำแหน่งชอชิงนะครับชอชิงหกนะครับใต้โคนครับแดงครับ คู่ต่อสู้ท่านนี้ก็มีเรตติ้ง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับอ่ะแบบนี้รุกครับ นะยกม้ามาจับกินโคนเราก็รุกแล้วก็นำโคนกินสองหนึ่งนะครับ กินปักเข้าไป เรือเข้ามากดเราไม่ทันนะครับเพราะว่าเราเป็นม้าม้ากินรุกนะครับถ้าโคนกินขึ้นมานะครับโคนขากินขึ้นมาก็เอาม้ากินปักรุกเข้าไปอีกหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ นะครับ ขยับมาแบบนี้ก็กินเบี้ยรุกสองหนึ่งไหมนะครับ กินปักเข้าไปอีกหนึ่งดอก แล้วบอกเพื่อนกันครับแล้วก็เอานำเรือไปกินนะครับจับ เบี้ยแล้วก็จับม้านะครับ คู่ต่อสู้รักษาม้าไว้ก็กินเบี้ยครับ นะครับ กินจนอิ่มเลยครับเนี่ย นะครับ คู่ต่อสู้นำขุนมาแบบนี้ก็กินเบี้ยทางด้านปีกขวาอีก นะครับ นำม้ามาแบบนี้ จะนำเรือมารุกเรานะครับ เอาขุนไปไล่เลยไหม แม่ทัพไปเองนะครับ โอ้โหเบี้ยเราค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร แต่คู่ต่อสู้มีสองม้าครับก็ระวังตารุกฆาตด้วยนะครับ แบบนี้กินเลยไหม เรือเรามีสองลำ <coughs> ก็กินตัดกำลังไปครับ นะครับ คู่ต่อสู้เอาขุนมาก็โคนรุกปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันนะครับ ดัน เบี้ยขึ้นไป อืม เขาเอาเรือมารุกเอาเม็ดปิดครับ จริงๆเราลงไปดีกว่านะอ่ามีปัญหาเลยเห็นไหม นะครับ เราก็จะเสียเบี้ย ฟรีอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็กินจนเบอร์นะครับ ไก่ก้าวฟ้านะครับ กินจนเบอร์ก็ถอยหลังกลับมาครับนะคู่ต่อสู้รุกเราก็รักษาเม็ดไว้นะครับรักษาตัวใหญ่ไว้เบี้ยกินกินไปครับเบี้ยเราค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับก็โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อต่อไปนะครับ จังหวะนี้ก็ไหลโคนขึ้นไปครับตั้งหน้าดีกว่านะครับตั้งหน้ารบนะครับ คู่ต่อสู้เอาม้ากินก็เราก็มีสี่บังนะครับ โดนรุกแบบนี้ต่อเรือเลยนะครับ ตัดกำลังหน่อยนะครับ คู่ต่อสู้จะเอากับเราหรือเปล่านะครับในตำแหน่งนี้นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันทำงานนะครับ ก็มีเวลาก็ แวะมาทำคลิปนะครับให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับได้รับชมรับฟังกันนะครับ จะได้ไม่เหงาครับจังหวะนี้ก็ปิดรุกแล้วก็หนีแล้วก็รุกอีกนะครับรุกเข้าไปอีกหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็บอกเพื่อนกันเหมือนเดิมนะครับ ไปครับ เอาขุนหลบตากดสักนิดนึงนะครับด้วยความเกรงใจนะครับ คู่ต่อสู้จะตามมากดอีกหรือเปล่านำเรือมาแบบนี้ก็ ไปเอ้า โอ้โหนะครับไก่ก้าวฟ้ากินจนเบลอนะครับเดินไม่กินฟรีนะครับให้แม่เอออย่างนี้ก็มีด้วยครับอ่ะไม่เป็นไรครับสงครามยังไม่จบนะครับก็อย่านับศพทหารนะครับก็เป็นสำนวนนับสมบัติสำนวนนะครับอ่ะ ประมาณว่านะครับอ่า เกมยังไม่จบนะครับอ่าเราก็จะนับว่าแพ้ชนะกันไม่ได้นะครับอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นสมบัติสำนวนนะครับคู่ต่อสู้นำ เรือมากดเราก็เอาเม็ดขึ้นไปหลอกล่อนะครับ หลอกล่อว่าเราจะขึ้นเม็ดไปให้ม้าเขากินเปิดรุกไม่ได้นะครับอ่าคู่ต่อสู้ขยับครับมีความหวังนะครับแต่เราก็ใช้ขุนไปแทนนะครับ เป็นการหลอกนิดนึงนะครับอ่าคู่ต่อสู้จะทำยังไงต่อนำม้ามาแบบนี้อ่ะเม็ดขึ้นไปครับ นะครับ เอ้าหลบเรือแล้วม้าอยู่กับใครครับลุกไปอีกหนึ่งดอกนะครับ แล้วบอกเพื่อนกันครับกินครับ นะครับ มาแบบนี้ก็ ขยับเรือออกก่อน นำเรือมาจับ เวลาของไก่เก้าฟ้าครับเริ่มเหลือน้อยนะครับ นะครับเหลือประมาณสักหนึ่งนาทีกว่าๆนะครับ นะครับ คู่ต่อสู้ก็พยายามเล่นกับเวลากับเรานะครับ ก็ไม่เป็นไรครับนะครับตัวเราค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรครับก็ดันเบี้ยขึ้นไปครับค่อยๆค่อยๆกินพื้นที่นะครับกระชับพื้นที่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทำให้ตาเดินพยายามทำตาเดินของคู่ต่อสู้ให้น้อยที่สุดนะครับอ่ะ ตกแถวแปดครับนะครับก็จะเดินอยู่ได้แค่ แปดตานะครับอยู่แถวล่างนะครับก็ดันโคนขึ้นไปอีกนะครับด้วยความใจเย็นนะครับ ดันโคนขึ้นไปไล่กินเรืออีกนะครับ นะครับ อ่าคนแถวหกนะครับ อาการน่าเป็นห่วงนะครับสีขาวนะครับอ่าขยับมาหนึ่งตาหกคนไว้ก่อน ถ้าขุนขยับนะครับขยับไปทางซ้ายเมื่อไหร่นะครับเราจะนำเรือรุกจนนะครับคู่ต่อสู้สามารถเดินได้แค่เรือเท่านั้นครับรุกครับ มุดเลยไหม อ่ะปิดก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะหงายเบี้ยครับใช้เบี้ยไปหงายนะครับ เบี้ยหงายข้างขุนเราก็ไว้ปิดปิดบังตารุกอย่างเดียวพอแล้วนะครับ อ่าเอาเบี้ยปิดครับ นะครับถ้ามารุกข้างล่างเราก็จะเอาเบี้ยปิดอีกนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เบี้ยหงายรุกอ่าเอาเรือมากันก็รุกครับยังไงก็ต้องรุกนะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจตัดสินใจกินก็กินกันครับรุกนะครับนับสิบหกแล้วนะครับคู่ต่อสู้ไม่กินเรือนะครับ ไม่กินเรือก็ไม่กินครับก็นำเรือมาให้ขุนผูกนะครับ ล็อกไว้ให้อยู่แค่หกตานะครับขยับขุนไปครับ อ่าแบบนี้ขยับเรือครับ จะนำขุนไปด้านด้านบนก็ได้ด้านข้างก็ได้นะครับดันเข้าไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ แบบนี้ก็รุกเข้าไปอีกหนึ่งดอกครับนะง่ายๆนะครับขยับขุนเข้าไปนะครับคู่ต่อสู้พยายามสร้างทีเดินครับยักเรือมาแล้วก็เอาเรือซ้ำนะครับปักเข้าไปทันเวลาพอดีนะครับเวลายังมีเหลือครับสิบเจ็ดวินะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับรับชมนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าทางช่อง YouTube นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ทักทายนะครับ นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ